คือดี มุกดานรินทร์รักษ์ นุ่งวันพีชแซ่บซ่า ชาวเน็ตแห่เม้นใช่เธอหรือเปล่า เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวในวงการบันเทิงที่เรื่องการแสดงเธอไม่เป็นรองใครเลยจริงๆค่ะสำหรับนางเอกสาวสวย มุกดานรินทร์รักษ์ ที่จะรับบทไหนเธอก็ตีบทแตกกระจาย นอกจากนี้เรื่องความสวยเธอก็คือ the best เลย ที่ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็สร้างความฮือฮาได้อย่างมากมาก ล่าสุดเรียกว่าสร้างปรากฏการณ์ลุคใหม่ที่มาแนวแซ่บบ้าง เพราะเธอคนนี้จะมาทางสายหวานตลอด โดยสาวมุกดามาในชุดวันพีซสุดแซ่บ อวดผิวหลังเบาๆ อกเอวจัดเต็มชัดเจน บอดี้สุดเป๊ะ เรียวขายาว ถึงแม้ด้านหน้าจะไม่ได้เปิดเต็ม แต่ความแซ่บก็แรงไม่เบาเลยนะจ๊ะ มาพร้อมท่ายืนโพสสุดเร่าร้อน บอกได้คำเดียวว่าแซ่บโลกแตก ซึ่งงานนี้แฟนคลับก็ไม่รอช้า รีบเข้ามากดไลค์ให้รัวๆ พร้อมคอมเมนต์ชมเป็นเสียงเดียวกันว่า มุกดาไม่เด็กแล้วนะ